เซรามิก นวัตกรรมแห่งดินและไฟ อารยธรรมที่สืบทอดต่อกันมายาวนานนับพันปี จากอดีตสู่ปัจจุบัน เปรียบดังบันทึกแห่งกาลเวลา บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต วัฒนธรรม ภูมิปัญญาที่สั่งสม ส่งต่อมาผ่านการเรียนรู้และฝึกฝน จากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์สืบต่อกันมา เสน่ห์แห่งเซรามิกคือเรื่องราวที่บอกเล่าผ่านกาลเวลา ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ให้ลือโลก คำขวัญที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์และมรดกอันล้ำค่าของลำปางโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องปั้นดินเผาที่เลื่องชื่อที่เป็นเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจที่สืบทอดมากกว่า100 ปี ใต้ผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดลำปาง ธรรมชาติได้มอบของขวัญอันล้ำค่า นั่นคือดินขาว วัตถุดิบชั้นเลิศที่ค้นพบบริเวณบ้านปางค่า อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ที่นายซิมหยูนักบุกเบิกพร้อมด้วยมิตรสหายนำมาพัฒนาสู่เครื่องปั้นดินเผาอันเลื่องชื่อ นับเป็นก้าวแรกสู่การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของเซรามิกลำปาง ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2516 จุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มผู้ผลิตเครื่องปั้นดินเผาเกิดขึ้นจากวิสัยทัศน์ของนายชาญ ลิมไพบูลย์ผู้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างมาตรฐานและคุณค่าให้กับชามตราไก่ อันเป็นเอกลักษณ์ของลำปางเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมเซรามิกและรักษาสมดุลทางการค้านำไปสู่การก่อตั้งชมรมเครื่องปั้นดินเผาลำปาง โดยมีสมาชิกเริ่มต้น 18 โรงงาน จากจุดเริ่มต้นสู่การเติบโตอย่างมั่นคงในปีพ.ศ. 2517 ชมรมเครื่องปั้นดินเผาลำปางนำโดยนายสุวัฒน์ เต็งสกุล ประธานชมรมคนแรกผู้จุดประกาย ความหวังและความสามัคคีให้กับเหล่าสมาชิกด้วยกิจกรรมอันสร้างสรรค์และความร่วมมือร่วมใจ ชมรมเครื่องปั้นดินเผาลำปางจึงเปรียบเสมือนบ้านที่อบอุ่นโอบอุ้มสมาชิกให้เติบโตและแข็งแกร่งพร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ก้าวสำคัญบนเส้นทางแห่งความสำเร็จในปีพ.ศ. 2532 ชมรมเครื่องปั้นดินเผาลำปางได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากภาครัฐจึงยกระดับสู่สมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางโดยนายนิทัศน์กิติโรจนาประธานชมรมเครื่องปั้นดินเผาลำปางคนสุดท้ายทำหน้าที่ส่งมอบพันธกิจที่สำคัญนี้สู่นายสุวิทย์ นภาวันนายกสมาคมคนแรกผู้พร้อมนำพาสมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางสู่ความรุ่งโรจน์ในยุคใหม่ สมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปาง มุ่งมั่นประสานพลังกับภาครัฐ จัดกิจกรรมส่งเสริมและประกาศชื่อเสียงของเซรามิกลำปางให้ไกลทั่วโลก ไม่เพียงเท่านั้น สมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปาง ยังผนึกกำลังกับภาคเอกชน จัดแสดงสินค้าส่งเสริมสมาชิกออกร้าน กระจายรายได้และผลักดันอุตสาหกรรมเซรามิกลำปางให้ก้าวหน้า ด้วยความมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง สมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางจึงได้รับโอกาสในการก้าวไปสู่ระดับสากล ในปีพ.ศ. 2551 งานลำปางเซรามิกแฟร์ได้รับการบรรจุในปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสมือนหนึ่งประกาศก้องให้ชาวโลกรับรู้ถึงมนต์เสน่ห์แห่งเซรามิกลำปาง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจยังคงหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่อง ในปีพ.ศ. 2556 จังหวัดลำปางได้รับรางวัลเมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ลำปางเมืองเซรามิก และสมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปาง ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ชามไก่ลำปาง จากกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวลำปางเป็นอย่างยิ่ง สมาคมเครื่องปั้นดินเผาลำปางไม่หยุดยั้งในการพัฒนาอุตสาหกรรมเซรามิกของจังหวัดลำปางให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น โดยจัดงานลำปางเซรามิกแฟร์เป็นประจำทุกปี ซึ่งได้รับการตอบรับและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเสมอมา งานลำปางเซรามิกแฟร์จึงเปรียบเสมือนเวทีที่สำคัญในการแสดงศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ของชาวลำปาง สู่สายตาชาวโลก ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเซรามิก วันนี้เราภาคภูมิใจว่าเซรามิกลำปางคือมรดกทางภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เราจะรวมกันรักษาสืบสานมรดกทางภูมิปัญญาอันล้ำค่านี้ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป